เขมรเดือด อ้างคำว่าสงกรานต์ไม่เคยมีในประเทศไทย เพราะว่าคำว่าสงกรานต์มาจากเขมร แล้วอีกอย่างประเทศไทยยังเกิดที่หลังเขมร แล้วจะมีคำว่าสงกรานต์ได้อย่างไร สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับสงกรานต์มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับ โดยเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชาวไทยท่านหนึ่งนะครับที่ได้โพสต์เอาไว้ โดยเขาก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ดังนี้ครับ สงกรานต์เป็นประเพณีโบราณของประเทศไทย ประเทศไทยสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ งดงาม อ่อนโยน มีน้ำใจ และเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความกตัญญู สนุกสนาน อบอุ่น และก็เคารพซึ่งกันและกัน โดยใช้น้ำเป็นสื่อกลางในการสร้างความสัมพันธ์ฉันมิตร ตามความเชื่อโบราณที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันวันสงกรานต์ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทย ปกติสงกรานต์จะมีสามวัน วันแรกเรียกว่าวันสงกรานต์ คือวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ วันที่สองคือวันเนา และวันที่สามก็คือวันปีใหม่ วงเล็บ ปีใหม่เปลี่ยนยุคจุฬาในช่วงที่ผ่านมาวันมหาสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน แต่ว่ากำลังจะเปลี่ยนเป็น สิบสี่ เมษายน เนื่องจากการคำนวณตามคัมภีร์สุริยัตถะ วันมหาสงกรานต์จะเลื่อนออกไปหนึ่งวันของทุกๆ หกสิบ ปี ปฏิทินพระราชปัจจุบันกำหนดให้วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนเป็นวันสงกรานต์ แต่ว่าวันแรกก็ยังคงขึ้นอยู่กับการคำนวณ บางปีก็จะเป็นวันที่ สิบห้า เมษายน และบางปีก็เป็นวันที่ สิบหก เมษายน เอาละครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ วันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวไทยมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับ โดยท่านนี้เป็นชาวกัมพูชานะครับ โดยเขาก็ได้มากล่าวไว้ว่าสงกรานต์เป็นธรรมเนียมโบราณของเขมร ถ้าหากคุณศึกษาประวัติศาสตร์คุณจะรู้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามันมาจากอินเดียโบราณไม่ใช่ประเทศไทย กล่าวกันว่าเทศกาลนี้มีต้นกำเนิดมาจากฤดูใบไม้ผลิของชาวฮินดู ซึ่งก็เป็นการมาถึงของฤดูเก็บเกี่ยวใหม่ในอินเดียโบราณ ในขณะที่ประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เฉลิมฉลองวันหยุดปีใหม่ตามประเพณีที่คล้ายคลึงกัน แต่เดิมชาวเขมรเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ ชื่อสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตที่แปลว่าซักผ้าหรือว่าทำความสะอาดชาวเขมรเชื่อกันว่าการอาบน้ำจะทำให้จิตวิญญาณบริสุทธิ์ และก็ช่วยพวกเขากลับไปยังประเทศบ้านเกิดของตนที่ประเทศกัมพูชาได้ ต่อมาประเทศไทยจึงได้ปรับเปลี่ยนประเพณีในภายหลังจากการขโมยที่ดิน คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวว่า ที่มาของสงกรานต์มาจากเขมรเข้าใจหรือไม่ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับช่างน่าอายจริงๆกับคำพูดที่บอกว่าเป็นธรรมเนียมโบราณของประเทศไทย คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับคำว่าสงกรานต์มาจากเขมรไม่ใช่ในประเทศไทยประเทศไทยน่ะเกิดที่หลังเลยไม่มีคำว่าสงกรานต์ในประเทศไทยประเทศไทยน่ะไม่มีวัฒนธรรมมีแต่ก๊อปปี้เล็กๆน้อยๆจากประเทศอื่นมาสร้างเอง คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวเวนซันว่าได้แต่ขโมยของเขมร คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับไทยน่ะมัวแต่ขโมยของคนอื่นจนลืมตัวตนของตัวเอง ซึ่งจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าเขมรอย่าลืมปู่ย่าตายายของพวกเธอนะอย่ามัวแต่เลียนแบบไทยจนลืมกำพืชของตัวเองคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาโชว์หลักฐานสงกรานต์ไทยโบราณให้ดูหน่อยสิอยากเห็น คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับประเทศไทยนะเคยเป็นดินแดนของเขมร คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าสงกรานต์นะสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเมื่อยูเนสโกขึ้นทะเบียนเทศกาลปีใหม่ไทยตามประเพณีไว้ในบัญชีมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติตำนานเกี่ยวกับนางสงกรานต์ปรากฏอยู่ในจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวงเล็บวัดโพยูเนสโกขึ้นทะเบียนศิลาจารึกวัดโพจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แผ่นเป็นความทรงจำของโลก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าสงกรานต์ไทยวงเล็บสยามมีมาก่อนจะมีประเทศกัมพูชาเป็นร้อยปีเลยนะ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับประเพณีสงกรานต์ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของกัมพูชาเขมรอย่ามาอ้างเลย คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับทำไมเขมรไม่เอาหลักฐานนี้ไปแย้งกับยูเนสโกหรือเพราะมันเอาไปแย้งไม่ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คนทั่วโลกนะเขาเชื่อหลักฐานมากกว่ารูปตัดแปะแบบเขมร คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนะรู้ว่าอะไรคือไทยอะไรคือเขมรทำไมกัมพูชาถึงเรียกร้องสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศไทยทำไมคนกัมพูชาถึงไม่อายบางมันเกิดจากอะไรหรือว่าการศึกษาไม่ดี คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าชาวเคลมโบเดียไม่ชอบสิ่งนี้ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าอีกไม่นานกัมพูชาจะรวมอยู่ในยูเนสโกด้วย คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับประเทศไทยได้รับการสืบทอดสงกรานต์จากบรรพบุรุษสู่ปัจจุบันไม่จำเป็นต้องแกะสลักบนผนัง คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ สยามเรียกกันว่าวันปีใหม่ไทยมหาสงกรานต์แต่จริงๆไทยน่ะเรียกว่าสงกรานต์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาในปีนั้นกัมพูชาเป็นเพียงอาณานิคมของฝรั่งเศสกัมพูชาเพิ่งจะได้รับเอกราชในปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าเทศกาลสงกรานต์โลกรู้ว่าอยู่ในประเทศไทยเท่านั้นถามชาวต่างชาติได้เลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคำว่าสงกรานต์มันเป็นคำสันสกฤตไม่ใช่คำเขมรอย่ามาอ้างมัวๆและก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเล่นน้ำเทศกาลสงกรานต์เลย คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยทุกคนเขียนคำว่าสงกรานต์ได้แต่ว่าเขมรน่ะอาจจะเขียนคำนี้ไม่ได้ และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเขมรเข้าใจคำว่าประเพณีกับวัฒนธรรมไหมถ้าหากว่าเข้าใจนะมันก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาและก็ชาวไทยบางส่วนนะครับที่เราได้หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ฟังกันหากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป